สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมคุณอาร์ตทางช่อง Tech Today ครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องวงจรปิดสำหรับใช้ภายในบ้านครับ รุ่นใหม่จากทาง TP-Link ครับ มีชื่อรุ่นว่า tapo C230 ครับ เป็นกล้องวงจรปิดที่ออกมาวางจำหน่ายในปี 2025 นี้นะครับ มาพร้อมกับความละเอียดสูงสุดถึง 3K ครับ 5 เมกะพิกเซลนะครับ และฟีเจอร์ AI ที่ช่วยในการตรวจจับนะครับความเคลื่อนไหวนะครับ แยกระหว่างคนนะครับ สัตว์ หรือสิ่งที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะส่งการแจ้งเตือนนะครับไปยังมือถือของผู้ใช้งานได้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูแกะกล่องข้างในกันครับว่าข้างในจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับ รวมไปถึงไป test นะครับ ทดลองทดสอบการใช้งานกันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ไปชมกันเลยครับ เปิดกล้องมานะครับก็จะพบกับคู่มือนะครับคู่มือก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็คู่มือการติดตั้งแอปพลิเคชันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ 9 โวลต์ 0.6 แอมป์นะครับ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับ นี่ฮะ ตัวกล้อง ยึดนะครับ แล้วก็จะมี ตัวน็อตมาให้ 2 ตัวนะครับสำหรับยึดนะครับ ให้ตั้งแบบลักษณะแบบนี้นะครับ บนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียบเนี่ยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดนะครับ หรือใครสะดวกที่จะยึดติดนะครับ กับฝ้าเพดานนะครับ ก็มีตัวยึดมาให้แบบนี้นะครับ ตัวกล้องนะครับถูกออกแบบมาให้สามารถที่จะหมุนนะครับรอบๆนะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บภาพนะครับ ได้มุมกว้างถึง 360 องศานะครับ การก้มเงยนะครับ มุมกว้าง มุมซ้าย มุมขวาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเลย สำหรับการใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ตัวสายเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะยาวครับ ความยาวประมาณ 2 เมตรได้ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวกล้องนะครับ เข้าไปที่ แล้วก็เสียบปลั๊กปกติเลย วิธีการ setup นะครับ ให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TP-Link Tapo มานะครับ จากทั้ง Play Store และ App Store ได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ทำการติดตั้งนะครับ ไปที่เครื่องของเราเรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะพบกับการให้ยอมรับนะครับ เงื่อนไขนะครับ หรือการอนุญาตต่างๆนะครับ ก็กดอนุญาตไปได้เลยสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ ผ่าน Account ของตัว Tapo ได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมลงทะเบียนใหม่นะครับ แล้วก็ก่อนเข้าใช้งานก็ทำการยืนยันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับผมเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของผมนะครับ ตามตัวอย่างนี้ได้เลย
สำหรับการเพิ่มอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ให้ไปที่เมนูเพิ่มอุปกรณ์ครับ จากนั้นไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะเลือกนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะเพิ่มเข้าไปเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ เราเลือกไปที่กล้องวงจรปิดภายในบ้านครับ จากนั้นครับให้เลือกชื่อรุ่นนะครับ อุปกรณ์ของเราครับ ของผมจะเป็น tapo c230 นะครับ ก็เลือกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ นะครับ อนุญาตนะครับการเข้าถึง Wi-Fi นะครับจากนั้นให้เราไปเช็ค Wi-Fi ของเราครับจะมี Wi-Fi นะครับชื่อว่า Tapo ขึ้นมานะครับให้เราทำการเชื่อมนะครับ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับเพื่อที่จะทำการ Access นะครับตัวกล้องนะครับให้รู้จักกับ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เพิ่มแล้วนะครับเราสามารถจัดหมวดหมู่ได้นะครับว่าอุปกรณ์ของเราอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับอยู่ที่หน้าบ้านหลังบ้านนะครับเราสามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูฟีเจอร์นะครับของตัวกล้องกันบ้างครับว่าตัวกล้องนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวกล้องนะครับสามารถที่จะจับภาพเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับภาพวิดีโอก็ได้นะครับหรือการโทรนะครับสนทนานะครับไปถึงปลายทางได้นะครับผ่านกล้องนี้ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะพูดคุยกับปลายทางได้ผ่านกล้องนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเปิดปิดระบบนะครับการแจ้งเตือนนะครับเปิดปิดระบบการ เก็บภาพนะครับในเวลากลางคืนแบบขาวดำนะครับหรือแบบเป็นสีนะครับก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดการแจ้งเตือนนะครับกรณีที่พบสิ่งผิดปกตินะครับการตรวจจับคนนะครับต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยครับตัวฟีเจอร์การโทรนะครับเราสามารถที่จะปิดไมค์เปิดไมค์นะครับแตะเพื่อโทรนะครับหรือเปิดแบบ speakerphone ก็ได้เลยนะครับ หรือโหมดความเป็นส่วนตัวนะครับสามารถจะปิดเปิดกล้องได้นะครับหรือเป็นการพักนะครับเลนส์กล้องไม่ให้มีการ record ภาพนั่นเองนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์นะครับที่ใช้ในการ pan นะครับมุมกล้องนะครับว่าเราจะ หมุนนะครับมุมกล้องไปที่มุมไหนได้บ้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาลอง record นะครับภาพและเสียงนะครับจากกล้องนะครับ C230 กันนะครับว่าภาพที่บันทึกออกมาแล้วนะครับเสียงจะเป็นอย่างไรภาพจะเป็นอย่างไรครับไปดูกันครับ
ทุกท่านครับภาพที่ท่านเห็นขณะนี้นะครับกับเสียงที่ท่านได้ยินนะครับถูกบันทึกด้วยกล้องนะครับ Tapo C230 ขณะนี้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกท่านลองดูแล้วกันนะครับว่าเสียงที่ได้นะครับกับภาพที่ได้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานของ ท่านไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือภาพนะครับที่มีการ record ขณะนี้นะครับเสียงเป็นอย่างไรบ้างภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
กล้อง Tapo C230 นะครับเราสามารถที่จะใส่ SD card นะครับได้สูงสุดนะครับถึง512 จิกนะครับวิธีการใส่ก็คือให้เราทำการนะครับหมุนนะครับตัวกล้องนะครับขึ้นในบนสุดนะครับจากนั้นให้เอา SD card เนี่ยนะครับใส่เข้าไปที่ช่องตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่ SD card อยู่ก็เสียบเข้าไปได้เลยหรือใครไม่อยากหา SD card มาใส่นะครับเพิ่มความจุเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อผ่านระบบคลาวด์ของทาง Tapo ได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับก็คงจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่สนใจอยู่ไม่น้อยนะครับก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆสำหรับคนซื้อมาใช้งานเองนะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องระบบเสียงระบบภาพมากมายอะไรนะครับก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้เห็นนะครับคร่าวๆว่ามันทำงานอย่างไรแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับที่เห็นภาพกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ